สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้เรามาเก็บถั่วอีกรอบ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ 3 ที่เราเก็บไปตำถั่วฝักยาวมากเลย ถ้าไม่เก็บมันก็จะพองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วกันนะคะ วางตรงไหนดี มีแขนง แต่แขนงรู้สึกจะเหลืองๆ แขนงเขามีแขนงออกมาแล้วก็จะมีดอก แตกยอดอ่อน เรามาเก็บกันดีกว่า ได้ทีละกำเนาะ แต่ละรอบ รอบนี้ก็จะสั้นลงมาหน่อย เก็บออกให้เขามีรุ่นน้อง อันนี้ยังไม่ตึงเท่าไหร่ เอาข้างล่าง ข้างในนู้นนะมันจะไม่มีแสงแดด โอ้ย เป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้น่ะ โห ได้เยอะ ได้เยอะ เอาไปทำอะไรกินดีนี่ ว้าว นี่เก็บดีไหมนี่ เก็บให้หมดเลย โอ้ย ดูเอาถ้วยมาใส่ถั่ว โอ้ย คนละรุ่นเลย <laughs> เอา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เอาไงนี่ จะพองแล้วนี่ โอ้ พองเยอะเลย ไม่ได้เก็บนี่ โอ้ มันหลบอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม นี่พองแล้วนี่ นี่ แก่แล้ว ไม่สวยแล้ว โอ้โห รอบนี้ได้เยอะว่ะ นี่ได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มีหลบอยู่ข้างในเยอะอยู่นะ โอ้ ดอกก็กำลังออกมาเยอะเลยนี่ มีดอก อึ๊บ โอ้ อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน วางตรงไหนดี ขอวางก่อน ไม่ได้เอาถาดมา ต้องเอากระด้งเล็กๆมาเนาะ ขอวางตรงนี้ก่อน เก็บดีไหม รอบนี้ได้เยอะค่ะเพื่อนๆ เอาไปวางขายหน้าร้านดีไหมเนี่ย กินจนหลายรอบแล้วนี่ โอ้ย <laughs> อยู่สูง นี่ เห็นไหมอยู่ข้างในนี่ ห้อยตรงเตง อุ้ยหลายลูกเลย ดู เตงตรงเตงหลายลูกเลย นี่ค่ะ อุ้ยอะไรแอบกินใบถั่วเราข้างในนี่ โอ้ หนอนหนอนหนอน นี่มันอยู่ใต้ไอ้นี่ มันอยู่ในร่ม มันจะลูกจะไม่ค่อยออกทางนี้ มันก็เลยบังคับไปออกทางโน้น ทางโน้นก็เลยจะดูดก ดู <laughs> พันกัน ยอดมาพันลูก ดกดีจริงๆ ว้าว กะเพรา โอ้โห ได้เยอะเลยเพื่อนๆ โอ้ย แต่ที่ใส่เราไม่สวยเท่าไหร่นะ นี่ค่ะ ว้าว ได้ตั้งเยอะ เก็บบวบงูไปด้วยก่อน เดี๋ยวบวบงูก็แก่ บวบงูก็รอบหลายรอบแล้วนี่ จนลูกสั้นลงแล้ว น่าปลูกดี ปลูกผักตามฤดูกาลเนาะ ดีที่สุด ดูยอดเขาตกบ้านแล้วเนี่ย นี่อยู่ข้างบนนะ ต้องเอาลงมา เดี๋ยวงอ งอ งอข้างบน ลูกก็จะน้อยลงไปหน่อยอยู่ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ นี่ เก็บไป นี่ไปแกงหน่อไม้ เก็บยอดใบแมงลักไปแกงหน่อไม้ด้วย แมงลักมีเยอะเลย เป็นดอกหมดแล้ว กินไม่ทัน แก่หมดแล้วค่ะ อุ้ย มะละกอ ดูบวบค่ะทุกคน บวบกำลังมีดอก แต่ยังไม่เห็นดอกไอ้ตัวเมียเลย มีแต่ดอกตัวผู้ออกมาโชว์ก่อน ยังไม่มีลูกเลย คอยลุ้นอยู่เนี่ย แต่ยอดงามเชียว ปลูกกินยอดดีเนี่ย งงเหมือนกัน ลุ้นต่อไป มีแต่ดอกตัวผู้ออกมาเหลืองเต็มเลย ดอกตัวเมียยังไม่เห็นเลยค่ะเพื่อน เก็บไปแกงหน่อไม้ดีไหมเนี่ย ดอก เก็บดอกไปแกงไว้ซะเลย โอ้ ได้ตั้งเยอะเนี่ย โอ้ วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ มาเก็บถั่วเฉยๆ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ